สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ โอ้ย ตาปูดๆ บวมๆ เนี่ยค่ะ มื้อเช้าแม่เลี้ยงใจร้ายนะคะ เดือดคักค่ะ แต่มื้อนี้บ่ได้มาเว้าเรื่องลูกเลี้ยงนะคะ <laughs> เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าของลูกเลี้ยงนะคะ บังเอิญว่า Wilaiguy มาเจอคลิป อ๋อ ไม่ใช่ บ่แม่นคลิป บังเอิญว่า Wilaiguy มาเจอคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งค่ะ ก็เลยอยากมาเว้าสู่กันฟังนะคะ คลิปที่ว่า Wilaiguy ลงก่อนหน้านี้ว่า Wilaiguy แยกห้องนอนกับแฟนมาเป็นปีๆ นะคะ อีหลีนะคะ เป็นเรื่องจริงนะคะ เรื่องเล่าสู่กันฟังที่ Wilaiguy มาเว้าสู่กันฟังทุกเรื่องราวเป็นเรื่องจริงนะคะ แต่ว่า Wilaiguy บ่ได้เว้าทุกรายละเอียด ทุกขั้นตอนทุกรายละเอียด บางเทื่อคนเข้ามาฟังคลิปคลิปหนึ่งอาจจะเข้าใจในคลิปคลิปหนึ่ง แต่บ่ได้รู้เรื่องราวทุกเรื่องราวในชีวิตของ Wilaiguy นะคะ มีหลายครอบครัวที่เขาบางเทื่อเวลาไผเป็นแน่ที่แบบว่า เวลามีปัญหา เวลามีความทุกข์ เวลาเสียใจ ก็สิไปเว้าสู่กันฟัง แต่ในเฉพาะที่เฮามีความทุกข์ในความ แล้วก็ความเสียใจให้หมู่ฟังแม่นบ่คะ แต่บ่ได้เว้าในส่วนดีของสามี เวลาเฮาเครียด เวลาเฮาโมโหแม่นบ่คะ อันนี้อาจจะบ่ได้ทุกคนนะคะ แต่ว่า Wilaiguy เว้าถึงว่าตัวเอง คือ Wilaiguy นี่เวลาเครียดกับสามี Wilaiguy ก็สิเว้าในแนวที่สามีนู่นนี่นั่น อันนี้อันนั้น เป็นหยังคือแบบเว้าความทุกข์ความที่ว่าตัวเองคิดจั่งซี้นะคะ ให้หมู่ฟังในแง่ที่ว่าในแง่ลบ แต่ว่าในบางเทื่อเฮาก็เวลาตอนเฮาเครียดเฮาโมโห เฮาก็เว้าแต่ในแนวลบเนาะค่ะ บ่ได้เว้าในแนวบวก แต่ว่าบางเทื่อนี่ บางเทื่อหมู่ก็เข้าใจว่าเฮานี่ อุ้ย แฟนเฮาเป็นจั่งซั้นเนาะ แฟนเฮาเป็นจั่งซี้เนาะ เพราะว่าเขาฟังจากเฮาค่ะว่าเฮานี่เว้าแต่แนวลบของเขา จนบางเทื่อเฮาก็ เออ สามีเฮาก็มีส่วนดีนะ บางเทื่อเฮาก็บ่ได้เว้าให้หมู่ฟัง เพราะหมู่ก็บ่ได้รู้ พอเฮามาเว้าให้หมู่ฟัง หมู่ก็ เออเนาะ เขาก็ดีอยู่นู่นนี่นั่น เป็นหยังคือบางเทื่อก็ฟังจนแบบฟังเบิ่งคือเพิ่นบ่ดีนู่นนี่นั่นเนาะค่ะ อันนี้คือ Wilaiguy มาเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ ว่าบางสิ่งบางอย่างในเรื่องราว เรื่องเล่าสู่กันฟังในคลิปของ Wilaiguy แต่ละคลิป มันเป็นเรื่องจริงนะคะ บ่แม่นว่า Wilaiguy มานำเสนอ บางเทื่ออาจในอนาคต Wilaiguy อาจจะเว้าในเรื่องที่เรื่องคนอื่นมานำเสนอบ้าง เรื่องนู่นนี่นั่น แบบเว้าให้มันมีสีสันบันเทิงขึ้นก็ได้ในอนาคตนะคะ แต่ตอนนี้ Wilaiguy ยังบ่ทันคิดหาคอนเทนต์บ่ทันได้ค่ะ นี่แหละการทำ YouTube นะคะ แต่เรื่องที่ว่า Wilaiguy แยกห้องนอนกับสามีเป็นปีๆ แล้วก็เรื่องบนเตียงก็ยังแซ่บคือเก่า อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ แต่เอาเว้าถึงว่าแต่กี้เนาะ คลิปที่แล้ว Wilaiguy เว้าให้ฟังอยู่ว่า Wilaguy ตอนที่ Wilaguy มาใหม่ๆช่วงแรกๆก็คึกคักในแนวของคนยังอายุบ่ทันหลายมาใหม่ๆก็ ยังฮักกันดีเนาะค่ะแบบว่าแต่ว่าปัญหามันหลาย Wilaguy ต้องดูแลเด็กน้อยตอนนั้นเด็กน้อยก็ ยังน้อยอยู่ลูกสาวก็กำลัง 4-5 ขวบลูกชายก็ประมาณ 7-8 ขวบยังน้อยทั้งสองจังซี่นะคะแล้วการดูแลเด็กน้อย สังเกตบ่ว่าหลายครอบครัวถ้าสมมุติว่าเวลาอยู่นำกันนี่เวลาอยู่นำกันใหม่ๆนี่ความรัก ครั้งใหม่หอมหวานหมดทุกเกือบทุกคนแม่นบ่คะฮักใหม่ๆนี่แต่ว่าพอไปดนๆมีลูกขึ้นมาชีวิตการเป็นอยู่มันแตกต่างได้ค่ะเพราะว่าเฮาต้องเอาคนเป็นผู้หญิงนี่ต้อง แบบว่าต้องมาดูแลเด็กน้อยแม่นบ่คะต้องมาดูแลเด็กน้อยเพราะความที่ว่าเฮาเมื่อยเฮาหยังเรื่องบนเตียงก็อาจจะลดลงแต่สำหรับคนที่บางครอบครัวที่ว่าอยู่เมืองไทยเนาะคนไทยกับคนต่างชาติอาจจะมีความแตกต่างกันแหน่จักหน่อยแต่สำหรับคนต่างชาตินี่คือสามี Wilaguy เนาะค่ะอย่างเช่นคือสามี Wilaguy ถ้าสมมุติว่าเรื่องบนเตียงอะก่อนอื่น Wilaguy ก็ขอโทษขออภัย <laughs> พ่อแม่พี่น้องนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าWilaguy คือมาเอาเรื่องนี้มาเว้าบางเทื่อมันก็ฟังมึงบ่ได้ดูดีสำหรับครอบครัวพ่อแม่เนาะค่ะแต่ Wilaguy ก็ขอโทษขออภัยนะคะมันเป็น เรื่องเล่าสู่กันฟังบางเทื่อหลายๆเรื่องมันเป็น เพื่อความบันเทิงนะคะอย่าเป็นดราม่าไปนะคะบางเทื่อ Wilaguy อาจจะเว้าบ่คล่องเว้า บ่ได้แบบเว้าคัดๆเคิดๆแน่ Wilaguy ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะบางเทื่อ Wilaguy ก็บ่ได้เป็นคนที่เก่งในการเว้าปานใดนะคะนั่นแหละค่ะคือเรื่องบนเตียงคือกันเรื่องบนเตียงนี่ สามี Wilaguy เคยปฏิเสธบ่ เมื่อคืนก็ปฏิเสธค่ะปฏิเสธโอ้เสียใจเสียใจเสียใจหลายสามีปฏิเสธเรื่องบนเตียงนะคะ <laughs> เพราะว่าหยังอะบอกตามตรงว่าเรื่องบนเตียง Wilaguy ความต้องการยังมีอยู่ไหมอ่ะผู้หญิงเนาะบางคนอาจจะความต้องการอาจจะลดน้อยลงถดถอยลงไปบางคนแม่นบ่คะแต่สำหรับตัว Wilaguy อ่ะเรื่องบนเตียงมันก็ต้องมีบ้างแม่นบ่คะสามี Wilaguy ก็คือกันค่ะถึงว่า เป็นหยังคือแยกห้องนอนกันเพราะสามี Wilaguy เพิ่นกลนกลนแล้ว Wilaguy ตื่นเช้ามาเบิ่งเด็กน้อยทุกเช้า แล้ว Wilaguy ต้องการ พักผ่อนให้เพียงพอในแต่ละมื้อ Wilaguy ต้องทำงานข้างนอกต้องทำงานในบ้านต้องตื่นขึ้นมาเบิ่งเด็กน้อยตอนเช้าถึง Wilaguy สิต้องไปทำงานมื้อใด Wilaguy ไปทำงาน Wilaguy ก็ต้องตื่นมาเบิ่งลูกตอนเช้า Wilaguy นอนดึก Wilaguy ก็ต้องตื่นเช้ามาเบิ่งลูกจังซี่นะคะให้ว่าให้มาเบิ่งมากมายบ่ได้เบิ่งมากมายดอกค่ะลุกขึ้นมาบางเทื่อ Wilaguy ก็กลับไปบ่งนอนซื่อๆมาปลุกเพิ่นเพิ่นก็เมียนเด็กน้อยก็เมียนแต่งโตออกไปเองจังซี่นะคะ บ่ได้ยุ่งยากดอกค่ะกับเด็กน้อย แต่ว่าก็แค่ตื่นขึ้นมาเบิ่งเพิ่นแหน่ บางเทื่อลูกสาวหิวแหน่อยากกินแหน่ก็มาเฮ็ดแบบเป็นพวกซีหลอกซีเรียล พวกอาหารที่อุ่นๆซื่อๆจั่งซี้นะคะ ให้ลูกสาวตอนเช้าก็แค่ส่ำนั้น แต่ว่ามันก็ต้องตื่นเช้า พอตื่นเช้ามาปุ๊บ เฮาก็บ่ได้กลับไปนอน เฮาก็ต้องเร่งเวลาในการทำงานบ้านนะคะ เพราะว่าต้องเฮ็ดให้แล้ว มันซักผงซักผ้ามันหลายค่ะ แต่เฮาต้องเฮ็ด อันนี้แหละค่ะ Wilaiguyก็เว้ามาหลายคลิปแล้วเรื่องแม่บงแม่บ้าน แต่เว้าถึงว่าสามีเพิ่น พอเฮามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ Wilaiguyนอน เวลา Wilaiguyนอน Wilaiguyเป็นคนที่หลับยาก แล้วเพิ่นก็กรนดัง กรนดัง แล้วก็กรน บางเทื่อนี่ โอ้ย กรนจักหลายเสียงมาก จักรถ 10 ล้อ จักรถไฟ รถเครื่องบิน มีสารพัด <laughs> มีหลายสารพัด จน Wilaiguyแบบว่าขนาด Wilaiguyได้ยินเสียงน้อยหนึ่ง บางเทื่อนี่ Wilaiguyจะตื่นเลยค่ะ Wilaiguyจะเป็นคนที่ตื่นเร็ว แล้วก็นอนยากจั่งซี้นะคะ มันก็เลยเป็นอีหยังที่พักผ่อนบ่เพียงพอ เฮาก็บ่มีความสุขในมื้อนั้นเนาะค่ะ ถ้าเฮาตื่นขึ้นมาเพราะความที่เฮาเหนื่อยนะคะ เพราะเฮาเหนื่อย เฮาพักผ่อนบ่เพียงพอ Wilaiguyก็เลยแบบมันแบบเวลาสินอนเทื่อใดก็ Wilaiguyก็ตีแบบตีกันในที่นอนนั่นแหละค่ะ ตีเลยก็ตีเพิ่นให้เพิ่นตื่น เพราะว่าบางเทื่อแล้วเพิ่นก็มีอาการที่ Wilaiguyเคยลงคลิปไปนะคะ ว่าสามี Wilaiguyเพิ่นมีอาการที่ว่า เขาเรียกว่าหยัง ที่ Wilaiguyเคยลงคลิปไปก็มีคนมาคอมเมนต์ บางเทื่อ Wilaiguyก็เว้าผิดเว้าถูกจั่งซี้นะคะ คือเวลาเพิ่นหลับเพิ่นเคยมีเรื่องในอดีต แล้วเวลาเพิ่นนอนบางเทื่อเพิ่นก็สิตี Wilaiguyแบบโดยที่บ่ได้ตั้งใจนะคะ จั่งซี้มันเป็นมาหลายเทื่อ เพิ่นก็เลยแบบว่า ทางบวกกับ Wilaiguyนี่ นอนบ่เต็มอิ่ม แล้วก็เพิ่นกรน เพิ่นก็เคยแบบว่าคนนอนกรนนี่บางเทื่อจะบ่รู้โตนะคะ ว่าเพิ่นนอนกรน Wilaiguyก็ได้อัดเสียงไว้ค่ะ ว่าเพิ่นนี่นอนกรนเสียงดังขนาดใด ลูกก็บอกว่าเพิ่นนี่กรนดังอีหลี จะนู่นนี่นั่น เพิ่นก็เลยแบบลงมานอนข้างล่าง แล้วเพิ่นก็เป็นคนที่นอนดึก ก็ที่เพิ่นขึ้นไปนอนกับ Wilaiguy สองมื้อ เพิ่งไปนอนกับ Wilaiguy สองมื้อนะคะ นี่เพิ่นก็อยากไปนอนในเตียง เพิ่นนอนในโซฟา นอนในห้องนั่งเล่นบ่สบายดอกค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็นอน เพราะว่าบางเทื่อเพิ่นนอนดึก เพิ่นนอนดึกแล้ว Wilaiguyก็นอนเร็วกว่าเพิ่น เพิ่นก็เลยตัดสินใจสินอนข้างล่าง แต่ Wilaiguyชวนเพิ่นขึ้นไปนอนมาสองมื้อแล้ว สองมื้อ มื้อวานกับมื้อคืน แต่มื้อคืนชวนสามีนะคะ สามีบ่เอานำนะคะ หัวอารมณ์เสีย เดี๋ยว <laughs> ก็เว้าไป นั่นแหละค่ะ นี่แหละคือสาเหตุนะคะ ว่าเป็นหยังคือแยกห้องนอนกัน แต่เรื่องบนเตียงก็ยังแซ่บ เวลาต้องการเนาะ เวลาสามีก็ยังมีความต้องการ Wilaiguyก็ยังมีความต้องการ แม่นบ่คะ ลูกชายกลับมาค่ะ บ่ม่วนท้องเสียค่ะ กลับมาจากโรงเรียนนะคะ นั่นแหละค่ะ คนที่มาคอมเมนต์นะคะ Wilaiguyบ่ฮู้ว่าเพิ่นประชดหรือเพิ่นอีหยังนะคะ เพิ่นบอกว่า พูดเข้าใจยาก โอ้ย ข่อยอ่านคอมเมนต์เจ้า ข่อยก็อ่านบ่ออกว่าเจ้าเขียนหยัง กลับไปเขียนใหม่ ข่อยอ่านบ่เข้าใจนะคะ แต่จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับฟังนะคะ เข้ามารับฟังรับชมคลิปของ Wilaiguy นะคะ เพิ่นว่าน่าเชื่อจัง เพิ่นว่า น่าเชื่อจังคือประชดหรือเปล่า แต่ละคนแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันนะคะ ถ้ามันคือกันเนี่ยซั่น เฮาก็คือคนดีก็ดีหมดทั่วโลกแต่เนาะค่ะ คนบ่ดีก็บ่ดีหมดทั่วโลก คนเราสิ่งที่คุณไม่ได้เจอ สิ่งที่คุณไม่เคยเห็นในกับตัวเอง บ่แม่นว่าคนอื่นสิบ่เป็นนะคะ คืออย่างเช่น ครอบครัวเจ้านี่ดีทุกสิ่งทุกอย่าง เจ้าเคยเจอแต่คนดีๆ แล้วเจ้าคิดว่าคนดีๆ นี่ โอ้ ถ้าเป็นเจอคนแบบนี้ข้อยบ่เอาดอกเด้อ ถ้าเจ้าเจอเหตุการณ์ เวลาเจ้าเจอคนจั่งซี้ Wilaiguyเคยเป็น ประสบการณ์ของ Wilaiguyนี่ Wilaiguyอายุ 39 จะยังไม่ 39 เต็มนะคะ แต่ผ่านมาก็เยอะ ประสบการณ์นี่ทำเฮ็ดให้เฮาเรียนรู้ว่า สิ่งไหนที่เราไม่เคยเจอ ไม่ใช่ว่ามันไม่มีเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าสู่กันฟังส่ำนี้ค่ะ สำหรับคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องว่าบ้านแตกค่ะ มื้อเช้าบ้านแตก แค่นี้ตาโป ตาโป ตาบวม เดี๋ยวคลิปหน้ามาฟังกันค่ะ ว่าเป็นจั่งใด เดือดขนาดใด เมียฝรั่งเนี่ย อดเด้อใจ อย่าให้ปะเด้อสู จั่งซั้นนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย